วันนี้วันมาฆบูชาวันพระใหญ่นะครับแต่ในไทยของเราก็ยังมีปัญหาในวงการพระพุทธศาสนาหรือวงการผ้าเหลืองโดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการผลประโยชน์ของวัด ที่ผมพูดถึงก็คือวัดหลวงพ่อเงินบางคลานครับที่ตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการเงินมีความขัดแย้งระหว่างอดีตเจ้าอาวาสและเจ้าอาวาสคนปัจจุบันครับ ที่วัดหิรัญญารามหรือว่าวัดหลวงพ่อเงินบางคลานเป็นวัดชื่อดังจังหวัดพิจิตรนะครับวัดนี้กำลังมีปัญหาความขัดแย้งครับเรื่องของการจัดการผลประโยชน์แล้วก็การแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสปัญหายืดเยื้อมานาน8 ปีแล้วครับแม้จะมีปัญหาแบบนี้แต่วันนี้ก็ยังมีพุทธศาสนิกชนเดินทางมาทำบุญตลอดทั้งวันนะครับขณะที่ชาวบ้านบางส่วนก็มาร่วมกันทำเชิงเทียนเพื่อเตรียมเวียนเทียนในค่ำนี้เนื่องในวันมาฆบูชา ด้านพระครูพิสุทธิวรากรรักษาการเจ้าอาวาสบอกกับไทย PBS ถึงกรณีการแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสและการเข้ามาจัดการเงินเงินทองทองของวัดนะครับยืนยันครับว่าทุกอย่างแต่งตั้งไปตามกฎระเบียบที่ผ่านมาก็มีการฟ้องร้องเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแล้วแล้วศาลก็ยืนยันคำสั่งในการแต่งตั้งว่าถูกต้องตามกฎหมายครับ
ท่านไม่ได้แต่งตั้งใครไว้เลยรองเจ้าวาดก็ดีรักษาการแทนเจ้าวาดก็ดี เจ้าคณะตำบลท่านจึงได้สรรหาพระ เข้าไป ดูแล ในเรื่องของการแต่งตั้งเป็นรักษาการแทน เจ้าวาด เนื่องด้วยวัดบางคลานหรือวัดพ่อเงินเป็นวัดใหญ่ และมันมีปัญหา ที่ต่อเนื่องยาวนานมา เจ้าคณะตำบลท่านก็หรือเจ้าคณะผู้ปกครองเนี่ยท่านก็มองเห็นว่าถ้าเกิดเราแต่งตั้ง พระที่ไม่มีความรู้ความสามารถเข้าไปดูแลเรื่องทรัพย์สินเงินทองของวัดที่จะส่งมอบ หลังที่อดีตเจ้าวาดท่านโดนให้ออกแล้วหรือโดนปลดแล้วเนี่ยมันก็ต้อง พระที่จะต้องไปดูแลหรือรับผิดชอบเนี่ยก็ต้องหาพระที่มีความรู้ความสามารถ เข้าไปดูแลหรือไปดำรงตำแหน่งนะเพื่อขัดตาทัพ
มี2ประเด็นครับตอนนี้ที่เป็นที่กังขาก็คือเรื่องของการบริหารจัดการเงินและการตั้งคณะกรรมการวัดซึ่งวันนี้ก็มีคำชี้แจงจากทางรักษาการเจ้าอาวาสนะครับบอกว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างโปร่งใสมีกำนันมีผู้ใหญ่บ้านเข้ามาเป็นคณะกรรมการวัดแล้วก็ดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนสามารถตรวจสอบได้เรื่องของเงินบริจาคมีการประกาศเงินบริจาคให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบเสมอ ส่วนความคืบหน้าเรื่องของการตรวจสอบทรัพย์สินของวัดอันนี้เรื่องสำคัญครับวันนี้ทางรักษาการเจ้าอาวาสเนี่ยบอกว่ายังมีทรัพย์สินอีกหลายรายการที่อดีตเจ้าอาวาสยังไม่ได้ส่งคืนให้กับวัดตามบัญชีที่กำหนดไว้เช่นวัตถุมงคลงาช้างซึ่งตรงนี้จะต้องให้เจ้าหน้าที่บังคับคดีไปตรวจสอบเพิ่มเติมครับขณะที่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งของชาวบ้านลูกศิษย์ที่สนับสนุนอดีตเจ้าอาวาสรูปเดิมก็ให้ข้อมูลกับไทย PBS ยืนยันครับว่าทรัพย์สินทั้งหมดนั้นคืนให้กับวัดแล้ว เป็นมูลค่ามากกว่า 140 ล้านบาท และทรัพย์สินต่างๆที่ได้ส่งคืนก็ส่งคืนไปหมดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาตรวจสอบแล้ว แล้วก็ยินดีนะครับถ้าหากจะมีการตรวจสอบเพิ่มเติม เล่าถึง background ของวัดนี้กันหน่อยนะครับเป็นวัดชื่อดังของเมืองพิจิตรครับมีปัญหามายาวนานโดยเฉพาะการฟ้องร้องคดีกันระหว่างอดีตเจ้าอาวาสและรักษาการเจ้าอาวาสคนปัจจุบันตั้งแต่ปี 2557 จนถึงตอนนี้ก็ 8 ปีครับมีทรัพย์สินของวัดหลายรายการครับที่ตอนนี้มีการโต้แย้งกันอยู่ว่ามีการส่งคืนครบหรือยังเพราะยังมีหลายรายการที่ไม่สามารถบังคับคดีติดตามกลับมาได้ ขณะที่ทรัพย์สินเท่าที่หน่วยงานระดับจังหวัดตรวจสอบพบก็เป็นเงินสดในบัญชีมากกว่า100ล้านบาทในจำนวนนี้เป็นเงินสดกว่า65ล้านบาทเงินลงทุนในหุ้น17ล้านบาทแล้วก็มีเงินจากตู้บริจาคอื่นๆรวมด้วยครับ